สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ เนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับ เป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้ Facebook Application ที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะกังวลในการใช้เจ้า ฟีเจอร์นี้ใน Facebook นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ report คลิปวิดีโอต่างๆ หรือ กลุ่มต่างๆที่เข้าเข้ามาสร้างความรบกวนให้กับตัวเรานะครับ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ happy เลย เจอรูปโป๊มั่งเจอฆ่าตัวตายมั่งเจออะไรพวกนี้ครับ เขาเอามาแชร์เอามาลงกันบางทีก็หลอกขายนู่นนี่นั่นอะไรกันนะครับ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไงดีเราไม่อยากเห็นไอ้เจ้านี่ในกลุ่มของเรา หรือว่าเราไม่อยากเห็นไอ้เจ้านี่อีกเลยนะครับ เราอยากจะ report เจ้าคลิปวิดีโอนี้เหลือเกิน กลุ่มนี้เหลือเกิน แต่ก็กังวลว่าเฮ้ยเขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นคน report ครับ อันดับแรกฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เวลาเราจะ report นะครับเรามาคลิกตรงนี้นะฮะอ่าไม่ใช่สิฮะเรา report ไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้เราจะมาดูผลจากการ report ของเราครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรามาคลิกดูนะฮะจากการตั้งค่าแล้วก็มาคลิกดูที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนตรงนี้นะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูข้อความตอบกลับจากการ report ของเรานะครับ เราจากนั้นนะฮะเรามาเลือกดูกล่องข้อความการสนับสนุนซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมเมื่อเราคลิกดูตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเราจะพบเจอหลายอย่างเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะฮะว่าวิดีโอนี้ขัดต่อมาตรฐานกรณีนี้นะครับ นี่เป็นวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะครับผมเขาแจ้งว่าวิดีโอผมขัดต่อมาตรฐานในเรื่องของสแปมนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะผมก็ทำการโต้แย้งไปนะครับ ว่าเฮ้ยของผมมันเป็นแค่วิดีโอที่เข้าไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเอง ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใครเลย ก็อยู่ระหว่างตรวจพิจารณานะครับผมที่เหลือนะฮะเราลองมาดูนะครับ เช่นว่าเฮ้ยเราเคย report กลุ่มนี้เข้าไปนะครับผมเอ่อเช่นกลุ่มนี้แล้วกันนะฮะอาจ report เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด นะครับได้ report ไปว่าเนี่ยมันมันเป็นการก่อกวนนะครับผมเราก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะฮะคราวนี้เขาก็จะมีคำตอบมาครับว่าหลังจากการตรวจสอบแล้วนะครับ เขาได้ทำการลบกลุ่มที่เรารายงานไปแล้วนะฮะ ว่าไอ้เจ้ากลุ่มที่เขาสร้างมาขึ้นมานะครับผมมันมีการละเมิดมาตรฐานชุมชนนะฮะมันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชมฮะแต่มันละเมิดมาตรฐานชุมชนนะครับนี่ก็แจ้งให้ผิวขาวหุ่นสวยสุขภาพดีนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะฮะเขาก็บอกยืนยันชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้ระบุว่าบุคคลใดเป็นผู้รายงานนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราจะ report กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะเราสามารถจะทำได้นะครับคลิปวิดีโอหรือรายบุคคลเราสามารถที่จะ report เขาได้ครับในกรณีที่เขาทำสิ่งไม่สมควรนะครับเช่น ขายอาวุธ ขายยาเสพติดอะไรพวกนี้ฮะที่มันผิดกฎหมายด้วยแบบนี้เราสามารถที่จะทำการ report ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อกวนหรือว่าเรื่องเนื้อหาความรุนแรงนะครับผมตรงนี้ฮะเราสามารถจะทำตรงนั้นได้ครับผมโดยที่บัญชีของเราเองไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น เว้นแต่ว่า เราไปจงใจที่จะแกล้ง report คนที่เขาไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับผมเช่นเขาก็อยู่ของเขาดีๆเขาอาจจะขายของเช่นขายของธรรมดาธรรมดาแล้วเราไป report ว่าเฮ้ยเขาขายของผิดกฎหมายหรือว่าทั้งๆที่เขาอาจจะแค่เล่นกับลูกเขาหรือเล่นกับสุนัขแต่เราไป report ว่าเฮ้ยทำความรุนแรงต่อครอบครัวหรือว่าทำร้ายสุนัขอะไรแบบนี้ตัวเราเองนะครับจะต้องได้รับผลจากการ report ปลอมๆแบบนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะการการการ report ใครขึ้นมาสักคนหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องดูรายละเอียดเพิ่มนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเขาทำผิดกฎหมายจริงๆไหมเขาทำผิดกฎชุมชนต่างๆจริงๆไหมแล้วเราจึงไป report เพื่อทำให้สังคมเราน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นครับแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วอยู่ดีๆเราไป report เนี่ยเรานะครับก็จะต้องรับผลกรรมนั้นเช่นกันในการไป report จากการที่เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับอาจจะโดนบล็อกโดนลบปิดบัญชีแล้วโดนแบนอะไรไปเลยก็เป็นส่วนที่เราจะต้องรับผลกรรมจากตรงนั้นไปนะฮะแต่หากว่าเขาทำไม่ถูกจริงๆแล้วเรา report ไปนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะเขาไม่รู้เด็ดขาดแน่นอนว่าใครเป็นคน report เขาไปครับผมมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะได้รับข้อความอย่างเมื่อสักครู่นี้จาก Facebook เขานะครับโอเคเนาะคุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้แบ่งปันความรู้กันตรงนี้นะครับแล้วขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับผมสวัสดีครับ